เอามาเริ่มครับผู้ชมครับ มาเริ่มอีกซอยหนึ่งซอยนี้จะเป็นซอยที่หมด หมดจากต้นไม้แล้วนะ ไปซอยน่าจะเป็นของกินเสื้อผ้ารองเท้านะครับ อยู่ทางนั้น ตรงนี้จะเป็น ต้นไม้จะอยู่แค่ซอยนี้สุดท้ายแล้วนะครับนะอ่ะหลบให้น้องเข้าไปก่อน <coughs> พันไม้อุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างอยู่ตรงนี้ มาเริ่มต้นกันที่ร้านแรก เนี่ยเจ้าของสวนเพิ่งนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่นะ อ่าบริติซื้อว่าเป็นยังนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากมาร้านนี้ อยากรู้ว่าร้านแม่อยู่ไหน นั่งอยู่ตรงนี้นะสวยๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะ มีไม้ผลทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ อยากได้อะไรสอบถามได้เลย ร้านติดกันตรงนี้เป็นสองล็อกใช่ไหม สองล็อกนะครับ นี่ มีคนสวยทั้งนั้นเลยอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมนะนะครับ อยากได้อะไรจะมีผักติ้ว ถ้าไม่อยากติ้วก็ให้นักศึกษาเขียนให้นะครับ มีหมดเลยทุกอย่าง มีชาอม มีมะตูมไข่ไก่ มี ส้มจี๊ดด้วย <laughs> อ่ะ ร้านนี้ ร้านนี้ขายดีมาก ร้านนี้ขายดีมาก แล้วเพื่อนไม่ติดชื่อนะร้านนี้นะเดี๋ยว ยังไงเพื่อนก็ขายได้ครับผู้ชมครับเพื่อนไม่ติดชื่อหรอกนะครับร้านนี้นะนี่นะครับ นะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ ทั้งงานมีที่นี่ที่เดียว เขาเรียกว่าผักกาด เอาผักเขียว ไม่ใช่ผักกาดสิ
เคลมีสารอาหาร
ในเกษตรก็ไม่ดูเขาเขียนว่าผักเขียวผักเขียวแล้วมาผักกาดที่อย่างนี่
เคลค่ะ
<laughs> อันนั้นเล็กๆเท่าไหร่
อันนี้เบบีสี่ต้นห้าสิบบาท
บาทเบบีสี่ต้นห้าสิบบาท
ค่ะ
ถ้าในกระถางสีฟ้านี่เท่าไหร่
อันนี้กระถางสีฟ้านี่สองร้อยค่ะ
ถางสีฟ้านี่สองร้อยนะผู้ชมนะผักเขียวมีสารอาหารเยอะมาก ไฟเบอร์เยอะมากนะครับ
มีโอเมก้า
เออมีโอเมก้าทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีวิตามินซี
สามตัว
อ่า
แล้วก็ทำให้ชะลอ ชะลอความแก่ด้วย
อ่าฮะ
อืม
มีแคลเซียมสูง
อืมมีแคลเซียมสูงด้วยนะครับนะ ไม่ต้องไปกินเกลือ <laughs> เอาแล้วไอ้ใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่ หรือว่าเพื่อเอามาโชว์
ตัวอย่างค่ะ
อ๋ออันนี้มาโชว์เฉยๆเพื่อเอามาไว้จุดธูปนะผู้ชมนะ
สามเดือนค่ะ
อันนี้สามเดือนแล้วนะครับ อันนี้แม่ค้าเพื่อเด็ดกินอยู่ตลอดเพื่อมาขาย เด้อ <laughs> แม่ค้าอารมณ์ดีมากครับผู้ชมครับนี่นะ
ค่ะ ได้
<coughs>
เอ ห้าค่ะ
คนแม่ค้าแม่ขายต้องอารมณ์ดีอย่างนี้ถึงจะดีครับนะสนุกมากนะมีกุหลาบด้วยบู๊ยกุหลาบงามๆสวยๆครับผู้ชมครับนี่นะนะครับ มีทุกสีทุกสายพันธุ์ อยากได้สายพันธุ์อะไรก็เอา ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทุกต้นจ้า
จ้า
บาท สตรอเบอรี่ก็มีนะ <laughs> สตรอเบอรี่ก็มีครับผู้ชมครับ อันนี้สายพันธุ์
อ่าสายพันธุ์อะไรนะลืมละ
แม่โจ้แปดศูนย์หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ เป็นสายพันธุ์พระราชทานนะครับนะผู้ชมนะสี่สิบบาทสามต้นร้อยอันนี้คือพริกนะครับ สตรอเบอรี่ร้อยห้าสิบ อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดนะนะครับอ่ะเราไปต่อครับผู้ชมครับร้านกุหลาบตรงนี้ร้านกุหลาบนะผู้ชมนะเราแอบส่องก่อนนะครับไข่
ราชบุรีนะคะ
ไข่มุกพันไม้
จากราชบุรี
จากราชบุรี
เป็นสายพันธุ์ติดตาโดยเฉพาะ
ติดตาโดยเฉพาะครับ
ตอป่ามาทำ
พาร์ทอันนี้คือเลื้อยอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เลื้อยอันนี้ตัดดอกตัดดอกก็จะมีนี่นะคะโชว์ตอเลย
อืมโอ้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วเป็นกุหลาบขายตอ
ไม่ใช่เราเราเห็นกันอยู่ที่ขอนแก่นไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหม เออเราเห็นกันอยู่ขอนแก่นที่ข้างบนไง
มีเจ้าเดียวที่ขายดอกค่ะ
ใช่ไหม
ดีมากเลยค่ะการตอบรับของขอนแก่นดีมาก
เออ ใช่ไหม
ค่ะขายหมดประจำวันเลย
ขายดีขายดิบขายดีไม่ต้องขนกลับสักต้น
ไข่มุกพันไม้ไม่เคยเลยค่ะสักปีหนึ่งไม่เคยเลย
<laughs> สักปี อ่าเสียงตอบรับดีครับ
แล้วก็หมดเร็วด้วยค่ะบ่ายหนึ่งก็หมดแล้ว
จบจากนี้ไปไหนต่อครับ
จบจากนี่เหรอคะ เออไปที่เกษตรกระบี่
โอ้กระบี่ในเกษตรไม่ได้ไปมันไกลเกินไป
กระบี่ก็มีลองไปใต้ดูเนี่ยค่ะไฮไลท์ของงานคือตอ
นะครับ ฮะ ตอตอใหญ่
ตอสามปี
ตอใหญ่ครับเราเอาไว้โชว์ตออย่างนี้
เป็น Black Formula ดอกบานสองเดือน
ครับ เราเคยเห็นอยู่ที่ตอนนั้นอยู่ที่งานเกษตรขอนแก่นนะพี่ชมนะนะครับร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เราตามหามานานแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจตัวนี้อยู่ที่
ใช่ค่ะใช่
A อะไรนะ
A ศูนย์เจ็ด น่าจะใช่
เอ สอง
ใช่อ่ะ A
เอห้า หรือ เอ สองครับ
A สอง A
เอสอง
A ห้าสิใช่
เอ ห้า ศูนย์เจ็ด
ใช่ค่ะใช่
ทางนี้ทำไมเพิ่นบิดป้ายเอาไปไว้ข้างหลังหมด
เออของราชบุรีนะคะ
<laughs> เหรอของราชบุรีนะผู้ชมนะ
ทนมากค่ะทนมาก
ทนมากเออฝากด้วยกุหลาบนะอยากรู้สายพันธุ์อะไรมาที่นี่ฮะนะครับมีคนสวยรออยู่นะไปต่อ
แดดทนแรง
นี่เบิ้งเพนนางรออยู่นี่นะครับนะ เนี่ย <laughs> สวัสดีครับ
จ้า
มีร้านร้านนี้ขายอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะเยอะมาก
ร้านแม่พิมพ์ พิมรดา
จ้า
พันไม้
ค่ะ
มาจาก ปาจีน
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดนักเกษตรขี้เดานะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เดา ร้านแม่เขามาจากปาจีนนะครับอ่ะเราไปต่อครับผู้ชมครับมีสะเดาทวายด้วยนะ
มีเอบิวด้วย
มีลำไยปิงปอง ที่เขาเอาไว้ตีเล่นใช่ไหมแม่ ไม่ใช่นะ <laughs> ลำไยปิงปองมันจะลูกประมาณใหญ่ไงครับผู้ชมครับมีอาบิว ถ้าเกิดว่าร้านไหนไม่มีอาบิวนะเชย ใช่ไหม นะครับ จริงๆตอนนี้อาบิวมาแรงมากครับผู้ชมครับลูกหนึ่งราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเออนะครับต้องหาไปปลูกแล้วนะฮะนะต่อมาจะเป็นทุเรียน ทุเรียนจริงๆครับทุเรียนครับผู้ชมครับ บิ๊กเบิ้มพันไม้เออไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหมใช่ครับ เออเราก็อ่านขี้เดาไปงั้นแหละผู้ชมครับนะครับพันไม้ทุเรียนหลักๆเลยพวงมณีอยู่ตรงนี้ก้านยาวอยู่ตรงนี้นกจิบอยู่ตรงนี้ก้านดำ อันไหนขายดีที่สุดครับพี่
ทอง
อันไหนขายดีที่สุด
หมอนหมอนทอง
หมอนทองขายดีนะคนจะนิยมหมอนทองเพราะหมอนทองมันส่งออกได้น่านเห็นไหมครับ
แล้วก็ช่วงนี้คนกำลังฮิตก็คือหนามดำ
นานดำนานดำกับหมอนทองอันไหนอร่อยกว่ากัน
มันอร่อยคนละอย่าง
คนละอย่าง
ใช่
ครับ
หนามดำมันจะออกคล้ายๆไอติม
อ๋อ ซ้ำ
มันมันมันละลายในปากคือมันไม่มีใยเหมือนหมอน
ใช่ไหมฮะ เออน่าลองน่าลองครับผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ราคาลูกน่าจะแพงอยู่ใช่ไหมพี่
ปีที่แล้วกิโล ห้าร้อยถึงหกร้อยครับ
ใช่ผมเห็นข่าวอยู่ เดี๋ยวรอรอ ซอบๆลงมาหน่อยนะครับผู้ชมนะเงินเดือนในเกษตรไม่ถึง <laughs> เอาไปต่อครับผู้ชมครับฝากร้านพี่เขาด้วยป้ายใหญ่ๆเลยครับผู้ชมครับอ่ามาต่อ มาต่อเดี๋ยวหาดูก่อน ว่ามีร้านอะไรเราจะยาวไปถึงนู่นนะสุดตรงนู้นแล้วก็จบเลยนะผู้ชมนะร้านตรงนี้เราเคยเลยขายแล้วต่อมาจะเป็นร้านกุหลาบ อย่าเดินผ่านร้านกุหลาบไม่ได้นะ <laughs> ร้านกุหลาบร้านกุหลาบนะครับผู้ชมครับเดินมายังไงก็ใจอ่อนเนี่ยปีนี้กุหลาบเยอะนะ ต้นละร้อยสิบต้นแถมหนึ่งครับผู้ชมครับมีกุหลาบพันปีด้วยโอ้กุหลาบหลายอย่างหลายแนวนะครับน่าอยู่ตรงนี้นะผู้ชมครับถัดมาตรงนี้จะเป็นเครื่องมือไว้เก็บเกี่ยวกุหลาบใช่ไหมไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เครื่องมือเก็บเกี่ยวกุหลาบผู้ชมเป็นเครื่องเขาเรียกว่าทำอะไรครับผมตัวนี้
ตัดหญ้าครับ
รถตัดหญ้า
เครื่องพ่นยาครับ
เครื่องพ่นยาโอ้ เกษตรกรต้องมาที่นี่ครับผู้ชมครับนะ นะครับ มีแบบบังคับวิทยุได้ด้วย
ครับผม
เออดีเหมือนกันครับ
รถบังคับ เนี่ยเราบังคับให้ดูบังคับให้ลงวิดีโอ
อ่าลองคับให้ดูอ่าลองคับให้ดูเอานิดนึงนะครับอย่าเลยใส่พ่อค้านะ <laughs> อย่าเลย <laughs> อ่าโยมนี่ สามารถบังคับมือได้นะผู้ชมนะสำหรับท่านที่ขี้เกียจไม่ใช่ไหมไม่ใช่สำหรับท่านที่อยากจะ
อยากสบายครับ
สบายเออเออเอาไปแล้วนะไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยคุณนะ ถ้าลูกชายผมมานี่รับรองว่าร้องไห้เอาแน่นอนครับ <laughs> อู้ดูดิดูดิ แสดงว่าเราสามารถตัดเป็นวงกลมอย่างนี้ได้
ได้ครับ
ไปเป็นแถวก็ได้
ครับ
สามารถตั้งโปรแกรมได้
ไม่ได้ตัวนี้ใช้บังคับมือก่อน
บัง บังคับมืออย่างเดียว
โปรแกรมยังไม่ทำไม่สำเร็จ
อ๋อ อย่าไปไกลนะเดี๋ยวกุหลาบเขาจะเป็นป่า เนี่ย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 อู้เก่งจริงๆนะผู้ชมนะมีป้ายทะเบียนระยอง <laughs> มีป้ายทะเบียนด้วยมีมีเลขที่ป้ายทะเบียนด้วยเหรอครับ
นี่ป้ายทะเบียนระยอง เปล่าครับ
ติดไว้เฉยๆ
มอเตอร์ไซค์ผมครับ
อ๋อ ผมก็นึกว่าต้องมีป้ายนะ มาโทษเดี๋ยวเลยครับผู้ชมครับ ท่านใดอยากซื้อไปให้ลูกเล่นนะได้เลยนะ <laughs> ราคา
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าไม่แพง
ครับ
เงินเดือนเราไม่ถึงเฉยๆ
ใช่ครับผม
น่าประมาณนั้นครับโยมขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเลยนะผู้ชมนะตัวนี้นะ ปาโทเอาไว้ตัดเนี่ยฮะ ไปแล้วครับต่อ เราก็โม้ไปทุกที่ทุกทางแหละครับผู้ชมครับ <laughs> สวัสดีครับผม เป็นจังไดครับทางนี้ ร้านพี่สาวผมเองครับผู้ชมครับ รอบนี้เพื่อนมาแบบสบายสบาย เพื่อนมาพักผ่อน <laughs> นะพักผ่อนไม่ใช่พักผ่อนสิเมื่อวานเขาขายจนนี่แล้ววันนี้เขาเสยเขาพักผ่อนนี่เขายังไม่สตาร์ทเฉยๆครับผู้ชมครับนะเออไม่ธรรมดานะพี่สาวผมเนี่ยนะครับ ไม่เห็นบ่ขนเอาขนเอามะขามป้อมยักษ์อินโดนะ ท่านผู้ชมครับ ท่านใดสนใจนะครับนะมาด้านนี้ได้เลย เพื่อนจะติดป้ายแบบนี้แหละติดป้ายแบบไม่เป็นระเบียบอย่างนี้แหละครับผู้ชมครับ เพราะว่าเพื่อนอยากจะให้เป็นจุดสนใจของลูกค้า เออล่ะครับ <laughs> เอานี่ของร้านป้าผมเป็นนะร้านคนละร้านกันล็อกของพี่เขาอยู่ เอ ห้าสิบเจ็ด เอ ห้าสิบสี่ กับสิบเจ็ดนะครับผู้ชมนะในนี้สิบแปดนะครับอ่ะไปต่อนะครับเพื่อนกำลังขายของอยู่เขาจะไปต่อ เอ เอร้านนี้คุ้นๆว่ะ ร้านนี้คุ้นๆนะ
คุ้นไหม
เนี่ยคุ้นๆยังไงไม่รู้ร้าน
คุ้นสิไม่คุ้นได้ไง
ร้านนี้ร้านไข่วะเนี่ย
นั่นแหละ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เจ้า
ร้านนี้ไม่ขายเหรอ ไม่ขายของเลยเนี่ยทำอะไรอยู่ข้างในนั้น เอาเหรอไลฟ์สดอยู่เหรอ ป้ามันจะขายดีเกินไปแล้วจะหอดไล่สดน้ำน่ะ ฮะ
มาอยากขายดีทั้งนั้นแหละจ้า
นะป้าทูจะขายทั้งออนไลน์เลยเหรอครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับผม ครับร้านนี้ราชาไม้ใบ ผมบอกแล้วผมจะมาจบร้านนี้ร้านนี้เราจะฝอยเยอะหน่อยนี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมครับ ไม่เห็นน่ะ ไม่อันนี้มันบังอยู่เนี่ย มีแต่อโยธยา สวนทรัพย์สมบัติ อายุทยานะครับผู้ชมนะสวนนี้สวนนี้บอกตรงๆเลยว่าเราเจอกันอยู่ที่งานเจ้าตากขายดีมาก <coughs> ขายดีมาก งานเจ้าตากบอกบอกบอกลูกบอกท่านผู้ชมหน่อย <laughs> ขาย
ขายน้ำตาไหลเลย
ขายจนร้องไห้
สิบแถมหนึ่งมาเลยค่ะสิบแถมหนึ่ง
น้ำตาไหล
เออขายจนร้องไห้โอ้โหไม่ได้หยุด
ขายไม่หยุด ขายไปนอนไป
เออตลงนะผู้ชมนะเออไปไปต่อครับร้านนี้สุดยอดเลยนะครับผู้ชมนะราชาไม้ใบน่าจะมีที่เดียว มีร้านเดียวด้วยซ้ำนะครับร้านนี้อลังการมากนะผู้ชมนะเอาไปต่อสวัสดีครับขอบคุณครับร้านนี้กุหลาบล้วนๆ
นี่มาจาก
มาจากเชียงใหม่เจ้า กุหลาบนี้มาจากเชียงใหม่เจ้านะครับ มา
ไลฟ์สดหน่อย
มาเมืองละกา
มาเมื่อแล้วอ๋อมาตะวานี่เจ้า
มาตะวานี้
อ๋อติดงานที่บางเขนนี่เจ้ากำลังมาตะวานี่เจ้า
เอ อ
กุหลาบเชียงใหม่งามๆ
อัดมาอย่างอย่างขนาดนั้นเลยครับผู้ชมครับ ราคาอยู่ที่ตะได
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าสิบแถมหนึ่งไปเลยเจ้าเจ้าสิบแถมหนึ่งแล้วนี่
สิบแถมหนึ่ง คือท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านใดมานะ ถ้าไม่เอาถึงสิบน่ะจะไม่ได้แถม
จ้าใช่ค่ะ
<laughs> เอา ก็เพิ่นบอกอยู่ว่าสิบแถมหนึ่ง
จ้
ร้านนี้มาจากสวนอย่างเนี้ย
ซีโนริเจ้า
สวนซีโนรินะครับมีเบอร์โทรนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ทันมาสอบถาม กดเบอร์โทรนี้ถามก่อนว่าสายพันธุ์
ก่อนได้นะจ๊ะ
สายพันธุ์นี้มีไหมสายพันธุ์นี้มีไหมแล้วก็จองได้นะจองไว้ก่อนก็ได้นะครับนะแล้วค่อยมาเอานะครับนะเออนะครับมันกำลังหามาครับผู้ชมครับมาอุดหนุนด้วยครับเด้ออันนี้เราอาจจะเปลี่ยนภาษาหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่าพวกข้าก็เป็นคนเหนือเหมือนกันนะครับเออ
ที่ไหนพี่
ฮะอยู่จังหวัดแพร่ครับ
เนี่ยคะ
ครับ
น้องเชียงไฮ้
น้องเจียงไฮ้เจียงไฮ้กับแป้กับไก่กันเด้อเพื่อนน่ะเอาท่านผู้ชมครับกุหลาบต้องร้านนี้นะของจริงนะครับมาต่อ ของแตะของแตะอ่ะของแตะเจ้า ร้านนี้ เยวิล่า มีหลายๆอย่างหลายๆแนวครับผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นไม้ดอกนะครับนะมีหน้าวัวด้วยนะครับนะนะฮะแล้วก็จะมีกล้วยไม้หลายๆอย่างนะครับข้างในก็มีนะครับนะนะมาดูกันก็แล้วกันของพี่เขามีหนึ่งล็อกนะครับนะต่อมาจะเป็นร้านนี้นะเจ้าร้านนี้ก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกันนะเจ้า
สีแดงเหมือนกัน เชียงไฮ้เจ้าเชียงไฮ้
เอาเชียงไฮ้เชียงไฮ้ไก่ก็เชียงใหม่ไปหน่อยนะ
มาแน่นอน
หน่อยนึงเออของผมนี่มาจากไม่สายพวกนั้นเนี่ย
มาจาก ภาคใต้
เออว่ะ
ใต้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 ขี้เหล็ก
เอาว่ะ กะ เชียงไฮ้นี่อยู่ใต้ใต้ขี้เหล็กกะ
เจ้าใต้เจ้า
เออเอาเอาเข้าไปครับผู้ชมครับขายดีนะจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ เออฝากร้านนี้ด้วยนะครับผู้ชมครับนะครับนะร้านมาจากทางเดียวกันนี่แหละอันนี้สวยนี่นะนะงามนะนะ อันนี้อันยังก่อ
บ้านสี่ทิศเนาะ
ว่านสี่ทิศนะครับผู้ชม ยังอี้เขาขายตัวไหน
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เจ้า
สี่สี่จีอีกู้กู้สี่นี่คือขายราคาเดียวกัน
เจ้า บ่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 สี่สี่สี่แปลงแปลงก็ สองร้อยห้าสิบสีนอกเป็นนอก
อ๋อสีนอก
เจ้าอันนี้เป็นพื้นบ้านเขาก่อน
อ๋อสีพื้นบ้านทั่วไปร้อยห้าสิบมี
ร้อยห้าสิบมีสองร้อยมีแล้วแต่ราคามัน
โอ้แล้วแต่ราคา
เจ้า
ถ้าท่านใดอยากได้ก็มาสอบถามราคาเอา นะครับถ้าคุยถูกใจ
อ่าเอห้า มีการลดแลกแจกแถม
อือ ถ้าคุยถูกใจ
ไม่แลกแจกแถมเจ้า
ก็ได้ราคาถูก แต่ถ้าเมื่อใดบ่ถูกใจ
อ่า
ก็ได้ห้าร้อย <laughs> เออตายแล้วเฮ้ย
ใจใจใจ
ได้ห้าร้อย เออ
เจ้า เจ้าของรถหาย